สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายพันธุ์พยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับ สิบสอง ราศีประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน หรือผู้ที่ผูกลัคนาคือเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก ผูกลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าช่วงเดือนสิงหาคมจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้าง เริ่มต้นขึ้นมาจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา ไพ่ใบแรกที่ท่านเห็นเป็นรูปมือในภาพเป็นรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆ ถือดาวหรือเหรียญขึ้นมา ดาวหรือเหรียญก็คือธาตุดินหมายถึงเงินทรัพย์ ถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ซึ่งในไพ่ก็จะเขียนว่า Eight of Pentacles บางตำราก็เขียน Eight of Coin หมายถึงเงิน หรือเหมือน Bitcoin เป็นสกุลเงินต่างประเทศ หรือสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ความหมายของไพ่ใบนี้ก็หมายถึงโชคลาภลาภลอย นั้นทายว่าเดือนสิงหาเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ย จะมีโชคลาภ ลาภลอย หรือโชคลาภก้อนใหญ่ ก็ทายว่าโชคลาภไม่หดหาย คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ จากประสบการณ์ที่ดูมาคนที่ได้ไพ่นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ดูแล้วก็จะมีเกณฑ์ได้เครื่องประดับ อัญมณีเจวเวลรี่เพชรพลอย บางคนก็มีเกณฑ์แฟนซื้อทองคำสร้อยคอให้ หรือแก้วแหวนเงินทอง บางคนก็จะได้แหวน ส่วนมากมักจะเป็นพวกแหวนนะที่เห็น ก็ทายว่าชาวราศี พฤษภเนี่ยดวงชะตาจะมั่งคั่งร่ำรวย มีโชคก้อนใหญ่ โดยเฉพาะไพ่ที่มาปิดตัวเราเนี่ย ถ้าเป็นไพ่ดีก็ดีไปเลย อย่างที่ได้นี่ก็เป็นรูปดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์นั่นเอง เหมือนไพ่ใบแรกก็เริ่มต้นเป็นเงินทรัพย์ ปิดตัว มาอีกใบหนึ่งก็ทายว่าจะมีโชคสองชั้นกินน้ำสองต่อ คือมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะฮะ เก้าเหรียญไปถึงการค้าขายมั่งคั่งร่ำรวย นี่เป็นไพ่ที่เรียกว่าต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้ เหรียญขึ้นระดับเก้าเนี่ยเขาถือว่า คือแปด เก้า สิบก็ดวงเศรษฐี ถ้าระดับเก้าเหรียญก็เรียกว่าเศรษฐีนี คือมีเงินมีทรัพย์มีอำนาจ เป็นไพ่เงินก้อนใหญ่ปิดตัวเลย เหมือนช่วงนี้ก็ดวงกำลังขึ้นนะครับ ส่วนดวงชะตาด้านความรักครอบครัวเนี่ยที่บ้านนี่เป็นสัญลักษณ์ของเด็กถือดาบ ดาบก็หมายถึงปัญหาอุปสรรค หรือหมายถึงดวงครอบครัวคนรักเนี่ย คือมีเงินมีทรัพย์แต่อาจจะไร้คู่เคียงกายสำหรับคนโสดเนี่ย แน่นอนหาคู่ยากครับ ดาบก็ส่วนมากจะต้องดูแลตัวเอง คือคำเตือนล่วงหน้าก็เปรียบเสมือนดาบที่เราจะใช้ฟันฝ่าอุปสรรค Page of Swords เด็กถือดาบ สัญลักษณ์ของดาบก็คืออำนาจ มันเป็นคนดวงแข็ง ส่วนมากไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแคร์ ต้องดูแลตัวเอง ผู้หญิงถ้าได้ดาบขึ้นมาก็มีทิฐิ เขาบอกยิงแล้วไม่ง้อใคร กลุ่มเมฆก่อตัวก็หมายถึงกระแสลมสี่สายข่าวลือข่าวไม่ดีนั้นดาบเข้ามาอยู่ในบ้านก็บางคนก็ มีข่าวไม่ค่อยดีในบ้านในครอบครัวหรือด้านความรักคู่ครองก็หาคู่ยากนั่นเองโดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปเนี่ยดูภาพว่าจะน่าเป็นห่วงหรือเหมือนเป็นในภาพเป็นรูปคนนอนคว่ำหน้านิ่งอยู่ริมบึงเนี่ย มีดาบสิบเล่มทิ่มแทงอยู่ดูเหมือนว่าเขาจะได้ตายไปแล้วทิ่มมาถึงคอเลย ก็เป็นจุดศูนย์รวม ของระบบประสาท งั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟ้าก็เหลืองๆแล้วฟ้าเริ่มสางก็หมายถึงถึงที่สุดของปัญหา บางท่านเนี่ยดูแล้วผมอดีตชาตินี่ก็มีวิบากกรรมหรือบาปเคราะห์ดาบก็คือบาปเคราะห์หรือวิบากกรรมเป็นกรรมเก่าอะไรเงี้ย ก็ส่งผล อดีตส่งผลปัจจุบันในเรื่องคู่ครองส่วนมากจะเน้นเรื่องคู่ครองครอบครัวความรัก เพราะว่าดาบก็จะ ไม่ค่อยให้โชคเรื่องความรักถ้าเป็นสิบดาบก็ดวงความรัก มักลงเอยด้วยการหย่าร้างหรือแตกร้าวได้ง่าย โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปนี้ตำแหน่งด้านข้างตัวเราก็เป็นตำแหน่งของคนรัก แล้วตำแหน่งด้านข้างถ้าเป็นดาบขึ้นมาก็หาคู่ยากอย่างที่บอกเบอร์ห้าเป็น ห้าดาบเลขห้าขึ้นกับไพ่ไปไหนก็ไม่ค่อยดี เลขห้าถ้าเทียบโหราศาสตร์ไทยก็เป็น ดาวพฤหัสครูบาอาจารย์หรือไพ่พระนั่นเองหมายถึงฉนวนด้านความรักการถือพรหมจรรย์ใช้ชีวิตโสดนานแต่งงานช้าแล้วโดยเฉพาะดาบเบอร์ห้า คือคนที่ได้เบอร์ห้าดาบก็มีความเชื่อมั่นตัวเองค่อนข้างสูง ส่วนมากจะต้องดูแลตัวเอง ผู้หญิงได้ได้ดาบขึ้นมาก็ไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแข่งที่บอกไป นั้นชาวราศีพฤษภเนี่ย ก็ไม่ค่อยให้โชคในเรื่องของความรักดวงความรักตั้งแต่อดีตชาติเนี่ยมีวิบากกรรมคือดาบเยอะมาก หรือระดับสิบดาบนี่ถือว่าหนักสุด ทีนี้ พอจะหมดเคราะห์ได้ยังแล้วเนี่ยใบนี้ก็ถึงที่สุดแล้วก็น่าจะพ้นเคราะห์ละ หนักมามากแล้วปีนี้เดือนสิงหา สิงหาก็คือ ช่วงกลางเดือนเนี่ยหลังวันที่สิบเจ็ดสิงหาไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีโชคด้านความรักเนี่ย True Love ฝรั่งเขาเรียก True Love Two of Cup เป็นไพ่ที่ให้โชคในด้านความรักหมายถึงสองสิ่งมาเจอกันจะพบเพื่อนหรือมิตรที่ดี ได้สิ่งของต้องประสงค์สำหรับคนโสดเนี่ยก็ทายว่ามีเกณฑ์มีลุ้น ลุ้นเรื่องคู่ครองคนรัก ก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ของถ้วยก็เท่าเทียบกับไพ่ป๊อกก็เป็นรูปโพแดงหรือรูปหัวใจ ก็จะให้โชคด้านความรักอย่างที่บอกก็คือจะพบคู่ครองต้องใจคู่มั่นคู่หมาย ในหลังวันที่สิบ สิบ สิบเจ็ดประมาณเนี้ยสิงหา ส่วนไพ่ ใบถัดไปก็เป็นไพ่แฮเดสไงคือความสิ้นสุดของบางสิ่งบางอย่างบางคนก็สิ้นสุดสถานภาพโสดก็มาพบคู่ได้ หรือบางคนก็มีแฟนเป็น นายตำรวจเดทก็คือ ความทุกข์ไงฮะเหมือนเรามีความทุกข์แล้วก็ขึ้นโรงพักแจ้งความร้องทุกข์ เดทจะเกี่ยวข้องกับบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้คนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาล ก็จะถูกโฉลกกับอาชีพนี้ ส่วนด้านอื่นถ้าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับอาชีพนี้ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความทุกข์ความร้อนหรือ ด้านความรักก็บางคนก็มีเกณฑ์ตกพุ่มไม้จากเป็นจากตายได้มีไพ่เดทถ้าเป็นโชคลาภเป็นทุกขลาภได้ ดวงช่วงนี้ก็มีเกณฑ์มีทุกขลาภ มี ทุกข์ก่อนแล้วก็จะมีโชคลาภตามมาภายหลังส่วนใบถัดไปนี่ก็เป็นพลังจิต Page of Cups ก็หมายถึงจะมีบางสิ่งบางอย่างมาดลใจให้ทำไปหรือมีแรงบันดาลใจ ในการดำเนินชีวิตเนี่ยไพ่ใบนี้เขาบอกเป็นไพ่ที่ให้พลังอำนาจจิตนะคนได้ไพ่ใบนี้ก็ จะมีมี กระแสจิตบางๆให้เชื่อมั่นในความรู้สึกที่ที่เราสังหรณ์ใจอะไรไว้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยพลาด โดยเฉพาะช่วงการงานเนี่ย ครึ่งเดือนหลังนี่จะเป็นช่วงที่เด่นมาก Queen of Wands เนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งเก่งทั้งงานบ้านงานธุรกิจ โดดเด่นในสังคมท่อนไม้หมายถึงความกระตือรือร้นคือท่อนไม้เป็นธาตุไฟ จะให้โชคในด้านอาชีพการงาน ถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกท่อนท่อนไม้ก็เหมือนรูปดอกจิกนะเป็นสัญลักษณ์ของดอกจิกแมวนี่เป็นสัญลักษณ์ของ บ้านเรือนคือแมวเขาก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่ค่อยไปไหน เป็นสัตว์ที่ เขาเลี้ยงไว้ในบ้านนะ เหมาะเหมาะ ในตำราโบราณก็บางคนเขาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เขาก็เอาแมวเข้าบ้านด้วยคือ สิ่งแรกเวลา จะอยู่กับบ้านเขาก็จะเอาทรัพย์สินที่มีค่าเงินทองหรือตู้เซฟเนี่ย เงินทองก็อย่าถือไปลอยๆก็ให้มีฝาปิดแล้วนำเข้าไปในบ้านก่อนเลยสิ่งแรกที่จะขึ้นบ้านใหม่ แล้วค่อยตามด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือแล้วแต่ศาสนาแล้วก็ บางคนก็เอาแมวตามไปวิ่งเข้าไปแมวก็จะวิ่งเข้าไปทุกห้องอะแมวมงคลเป็นสัญลักษณ์ของ ของการอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเนี่ย แมวมงคลนี้ประเทศไทยเราก็จะมีสายพันธุ์ที่ว่า ตอนนี้น่าจะดึงกลับมาได้แล้วเขาเรียกสายพันธุ์สุภลักษณ์ใช่ไหมครับ สีช็อกโกแลตสีน้ำตาลหรือสีทองแดงนั่นเองตามตำราในสมุดข่อย โบราณสมัยโบราณแมวนี้ มีไซเมียสแคทหรือวิเชียรมาศนะ เป็นแมวมงคลใช่ไหมครับ มีสีสวาด มี หลายสายพันธุ์ แมวแมวแมวกับความเชื่อ ก็เป็นสัญลักษณ์ของของความรักด้วยแมว เขาจะอยู่กับบ้านไม่ค่อยไปไหน ก็จะเห็นว่าดวงชะตาเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ย ช่วงนี้จะเดินทางไกลก็ได้ลาภใหญ่ว่าเดินทางไปทิศทางใดก็ประสบความสำเร็จ จะสังเกตเห็นเป็นรูปอัศวินขี่ม้าควบตะบึงไปข้างหน้าสามารถข้ามผ่าน ดินแดนแห้งแล้งทะเลทรายได้ก็คือสามารถควบผ่านปัญหาได้แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยดี ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็จะสิ้นสุดลงแล้วก็ทุกอย่างก็จะลงตัว เพราะดวงช่วง พฤษภาชาวราศีพฤษภช่วงเดือนสิงหาเนี่ยทายว่าดวง จะมีโชคลาภก้อนใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะคนโสดมีลุ้นเรื่องคู่ครองช่วง ครึ่งเดือนหลังนะครับ นี่ก็คือคำทำนายดูไว้เป็นแนวทางเป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจจะได้ออกแบบและวางแผนในการใช้ชีวิต ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตามการดูดวงชะตาโดยสายผ่านไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ